คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตอนที่เริ่มซีซั่นใหม่ของ rank เกม Valorant นะครับแล้วก็เป็นตอนที่ตัวใหม่มาพอดีนะครับผมซึ่งก็วันนั้นเลยนะครับที่ผมอัดซึ่งก็น่าจะอาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Valorant สักเท่าไหร่ผมก็ไปเล่นเกมอื่นแล้วแต่ว่ามาดูคลิปนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับในเมื่อผมกลับมาเล่นแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นดูคลิปนี้เลยครับ <laughs> ฉันเกลียดโอเมน
ชื่อมาแล้วนะ
ใช่ไหมล่ะ I hate Omen เอาพี่ไม่เห็นฉันเกลียดโอเมน
พี่ไม่เห็น
แล้วกูเล่นโอเมนมึงจะ อยากเล่นกันเหรอ
อืม
Wait, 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 I got stun.
อะไรวะเขาพูดอะไรวะนี่สโมกแม่งเลยกูไม่รู้
แป๊บนึงมันยังไม่โชว์มันยังไม่เข้าพี่ติดอ่างทำไมนี่
อ้าวเพื่อนตายพี่เต้ย
โอเค
สวย นี่
Spike down A.
พี่เต้ย
Last player standing. One enemy remaining.
Low, low.
โลโลโล อ้าวตานี่หว่า60ปะตะพี่มัน60อ่ะมันไม่ได้วาร์ปเลย
มันจะ
หรือวาร์ปวะ60ปะตะโคตรเจ็บอะเจ็บเหี้ย
เฮ้ยผมว้าบ้างก็ดีแล้วเมื่อกี้ พี่มันไปไหน
เปิดก็ไม่ได้ไปไหนอะลองเช็คดูที่เดิมก็ได้ ไปนี่หว่าไอ้สัตว์
เพื่อนบอกว่าเอ้ย
เฮ้ย อุ้ย
Wow.
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ย
อุ้ย อุ้ย
เวอร์จัด อะไรอะ
อ่า
Yeah, 있어, 있어, 있어.
กลางได้ยินเสียงกลาง
กลางเหรอพี่ชิบหายแล้วไม่ทันว่ะพี่ เต้ยหัวโทษ
Oh, many mid, bro. Four mid.
ชิบหายแล้วโอเมนอีกแล้วกู เพิ่งมาเล่นเลยเนี่ยโอ้ โอ้พี่เต้ยผมโดนมืดมันอยู่ไหนอะ
Planting C, planting C. Last mid, Sky.
Spike planted.
โอ้ไปนี่แล้ววะ
Bro, destroy the camera.
ไอ้เหี้ยหมาดิบ
หมาดิบ พี่เต้ยมันอยู่ไหนเอ้ย
อยู่ข้างในหมดเลยตา
แป๊บนึงเอ้าตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ใกล้อยู่ใกล้
โอ้โอ้ตกใจ
เฮ้ย
มือสั่นเลย เฮ้ยมันเข้ามาแล้วพี่เต้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปดิเจ็บสวย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเหตุกันมันจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้ย เฮ้ยพี่หาพี่เต้ย
I know exactly
ไม่มันเห็นผม
พี่โดนว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเฮ้ยมันเข้ากลางว่ะพี่เต้ย
ตากลางกลางสองตัว โอ้โหแต่ตะกร้าโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างบนโอ้ my god พี่มันอยู่ข้างบน ผมวาร์ปขึ้นข้างบนแล้วผมไม่เห็นนะพี่ โดนเจ็ตเซ็ตหย่อเลยที่ผ่าน เรียบร้อย เฮ้ยเข้าแล้วพี่มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว เฮ้ยแม่งวาร์ปขึ้นบนแน่เลยกูดูทรงแล้วเนี่ยกระโดดทำไมวะไม่ได้เล่นพีพีซะหน่อยกูโอ้
มีมืดมามีมืดมาใกล้ตัวหนึ่งว่ะเอ้ยตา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 ยคอโดนหัว
เฮ้ยชิบหายโอ้โหเกือบตาย
One enemy remaining.
ตาย
โอ้ยอยู่ใต้หอโอเค
ตายตายตาย
สวย ไม่ผ่าละ
กระดาษกระดาษ มันเข้าไปแล้วตะกระดาษ
เฮ้ยพี่ผมมืดไปละ
สวย
ไป โหสเปรย์เลยกูอะ
Help Reyna.
โอ้พี่เต้ยโอ้ไม่น่าไปวัดเลยโอเคผมก็ไม่รู้มันวัดไปไหนอะ
Planting A Omen.
เออทีมเราไม่มีโอมินนี่หว่าอะไรนะเพื่อนบอกอะไรนะ
Spike planted.
มันว่ามัน planting A
อ๋อ โอเมน planting A โอเคสวยอุ้ยเจนแม่งตึงเกินตึงเกินตึงเกิน เฮ้ยมัน rotate ปะไม่รู้อะ ผมไม่รู้ เฮ้ยมันเข้ามาแล้วว่ะ โอ้โหเฟดแฟดแฟดไอสัตว์เฟดเฉยเฟดเฉย ผมกำลังจะทักว่า แฟดมันเปลี่ยนไปด้วยเหรอวะเนี่ย
โอ้โหกระสุนกระจาย
แต่ยิงโดนอ่ะ เฮ้ยพี่เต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 ้ยพี่ไปพี่ไป
สู้ตาสู้ตาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
มันเข้ามาแล้วเลยพี่
Ghost, Omen ghost.
อะไรนะ
ขอปืนโกดอ่ะไอ้ปืนพกไอ้พกโกดอ่ะไอ้พกเก็บเสียงอ่ะ
I need this. Thank you.
โอ้แค่นี้ก็เอาไหวอ่ะ
อะไรวะ
The ghost.
อะไรอ่ะ
ตามไปให้มันสักทีไงมันซื้อให้แล้วอ่ะเจ็บไหม
อ๋อ
ตามไม่ยอมส่งปืนให้มันอ่ะ
ไม่แต่ มันจะเอา skin ผมเหรอวะหรือยังไงวะ
ใช่ใช่ใช่
แค่เนี้ย
ใช่แค่นั้นแหละ มันบอก Omen skin ghost อ่ะเมื่อกี้เนี่ยมันบอก
เออ
โอ้ยลูกพกซองเลยเหรอมันเอามาอัดอ่ะ
ของจริงว่าเชื่อแม่ง
แฟรงแฟรง เอาบอลแฟรง ดูมันเล่นมันดูมันเล่นดูมันเล่นแท็บพี่ดูมันเล่นแท็บดูมันดูมันดูมัน
ใช่เหรอมันเล่นเนี่ยเออผมเป็นเออ
Team
ไอ้เหี้ยไม่เล่นแฟดไม่เล่นแท็บ
เรียบร้อย เล่นแท็บ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยนี่ นี่ พิมพ์อะไรวะเนี่ยพิมพ์อะไรวะเนี่ยนี่ นี่นี่ฮ่าเอาแล้ว ศึกดวลเดือดฝรั่ง อ๋อ11-13ให้โตกลับมา
ไอ้ตัวกลับ
โอ้มึงก็ปากดีเกินเดี๋ยวแพ้ขึ้นมา
ได้นะผมบอกเลย
มันทำได้นะ
Bro,
อุ้ย
you flash me.
พี่เต้ไปอยู่ไหนเฮ้ยพี่เต้โอ้ตายตายตายเฮ้ยผมขอโทษว่ะ เอ้าทิ้งระเบิดตรงนี้เฉย เข้าเดี๋ยวรอแล้ว
Enemy remaining.
Plant, plant.
แฟงเหรอมันบอกแฟงอ่ะ
บอกว่า plant plant plant
อ๋อแผน โอ้โหเป็นไรวะช่วงเนี้ย
ให้พี่แค่ให้ปะล่ะ
แค่ให้อย่างนั้นเหรอ
ฉลาด
สวยโหเจนแม่งโคตรตึงเลยเจนทีมเราแม่งตึงเกิน
กระสุนเนี่ยสกายหมดพอดีนะถ้าไม่หมดยังไงเจนก็ตาย
อ๋อ
สกาย23เม็ดกระสุนหมดไอ้เหี้ยชักกระสุน
Can you see เอาแล้ว
รู้สึกว่าเห็น
Breach, can you come long?
เฮ้ยชิบหายแล้วพี่เต้ อ้าวผมจะเส้นยาวพี่เต้พี่เต้ดู
Dash and I dash, okay.
มันยิงพี่วะตะ
มันบอกว่าอะไรวะ
Omen C, where is it?
สวยพี่เต้สวย
พี่เจ็บว่ะเลือดเหลือ2อ่ะ มีแค่ใจอะตาเอาอะไรไปสู้เขาวะ
เงาหัวเรายังมองไม่เจอพี่เต้พี่เต้พี่เต้อย่าเพิ่งทิ้งผมพี่
โอ้โห ไปแล้วพี่ไปอยู่แล้ว
Spike down
เย้ เนี่ยตัวแบกกูอยู่นี่ตัวแบกกูอยู่นี่
แล้วใครไม่สเปรย์บทแบ็คไม่โดนมานะกูเห็นแล้วนะ ตามมากับพี่แล้วตาย
ว่า พี่เต้พี่ถอยมาพี่ถอยมา เฮ้ยเฮียกูโดน เฮ้ยกระสุนไม่
Behind, behind.
Last player.
Can you smoke?
ตารูปโปรใหม่แล้วน่ารักไหม
น่ารักครับ
เมินกูด้วยเป็นไงล่ะ
บอกว่าอะไรอ่ะเพื่อนบอกว่าอะไรวะ
บอก ตำรวจให้ตามสโมกตามไปสโมกให้มัน
จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงมึงอ่ะไอ้ สัตว์
What the fuck, Omen?
พี่เต้มันของขึ้นผมมาไอ้เหี้ย
หลังตา โอ้ไม่หลังตาขอโทษตาขอโทษ
เอ้า
ตาขอโทษ
อะไรพี่ ผมก็นึกว่าหลังมันพี่อะไร จับ
Oh, I said smoke here.
ร้อยแม่งบ่นแม่งบ่น
บ่นไอ้เหี้ยแม่งบ่นกูไอ้สัตว์
Yo, Omen, give the spike. Give the spike. Yeah, bull.
See? He just doesn't hear.
มันบ่นกันใหญ่เลยวะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันบ่นกูไอ้เหี้ย ขอโทษ มันจะซัดผมไหมอ่ะ
เม็ดเดียวด้วยให้เฮียกูมีแค่เม็ดเดียวด้วยประเด็น ใช่ คุ้มอ่ะ
Smoke, smoke, smoke.
มองไหนวะ
ทำได้ไก
เฮ้ยเต้นไหนอะ
ข้างหลังไม่ใช่นี้แถวๆนี้แถวนี้ตะ
One enemy remaining.
เฮ้ยไหนอะ มันจริงมันจากข้างหลังเหรอ
ไปตัวจีไมทีม
เติมปะ
ไม่เติมไม่เติม
จะไม่เติมเหรอคะ
ไม่จะวาร์ปมา
ได้ครับ เรียบร้อย เออ sorry bro sorry bro sorry bro Sorry bro sorry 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 sorry.
Sorry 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 sorry.
โคตรเกรียนเลยเหี้ย
ก็กูเพิ่งกลับมาเล่นกูไม่รู้ <laughs> ไอ้สัตว์
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.